อ่ะหลังจากเราเราได้ตัวใหม่ตัวนี้มา เนื่องจากตัวเนี้ยตูดมันไม่ค่อยดีเวลาเสียบแบตแล้วมันไม่ค่อยติด เราก็เลยรื้อปรากฏว่า ไอ้ตัวเนี้ยมันถอย ขามันถอยหลังเข้ามา เนี่ย เนี่ยเรากดลงมาอย่างเงี้ยเนี่ย ว่าแล้วทำไมมันไม่ค่อยไม่ค่อยโดน เนี่ยสองข้างเลย อืมพอเรากดลงมามันก็จะลงมา เนี่ยพอเวลามันใส่มันก็จะโป๊ะเข้าไป เนี่ยแต่ของเดิมขามันถอยหลัง มันก็เลยไม่ค่อยโดน โอ้นึกว่าเป็นอะไร ไปเดี๋ยวเราไป ซ่อมกันสรุปไม่เสียแล้ว ซ่อมได้อ่าสรุปไม่เสียแล้วซ่อมได้กลายว่าคราวนี้มีสองตัวเลยคราวนี้คราวนี้มีสองตัวเลย มีสองตัวเลยอุตส่าห์โกหกคุณนายบอกว่ามันเสียอ่ากลายเป็นว่าซ่อมได้มีสองตัวเลยคราวนี้อ่าแจ๋ว
แต่ตัดมาเนี่ย